สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง MeinieTV ตอนนี้นะคะเมนี่ก็มี challenge กับคุณตากล้องในวันวันปิดเทอมของเมนี่นะนั่นก็คือชูตบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนี่ก็มีกติกาคือ ถ้าสมมติใครชูตบาสแล้วก็ลงนะคะ ใครลงได้มากที่สุดก็คนนั้นก็เป็นคนชนะ และถ้าน้อยที่สุดก็จะเป็นคนแพ้นะคะ ผู้ชนะก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าได้ความรู้สึกที่สะใจของผู้แพ้นะคะ ขอละว่าสำหรับผู้แพ้นะคะนั่นก็คือ เราเราจะมีวงล้อนะคะในมือถือก็ให้หมุนนะคะ ถ้าหมุนได้อะไรก็ต้องทำตามนั้นนะคะ สิ่งที่วันนี้มีนี่ก็คือที่แบบมาแนะนำนะคะนั่นก็คือโหมดอาหารนั่นเองนะคะ ก็คือใครกินจุอะไรได้ แล้วต้องหมดภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้นะคะถือว่าเฟลนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มชูตบาสกันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มการแข่งขันชูตบาสนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะในช่วงปิดเทอมของ MeinieTV นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชูตเลยครับ ชูตเลยครับ อันรอบแรกค่ะเราจะเล่นห้าลูกนะคะ คุณตากล้องได้บอกเทคนิคว่า ให้เราต้องไปโดน ให้เราเล็งลูกไว้ที่กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ที่จะเป็นนี่นะคะ นี่นะคะ โอเค คุณตากล้องบอกว่าเมื่อกี้เข้าไหมครับ เข้าไหมครับรอบ เพราะว่าเราต้องเล็งไอ้ตรงเมื่อกี้ค่ะที่ไม่ได้ชี้ไปนะครับ ทุกคน และเมื่อกี้คุณตากล้องก็ได้เข้าไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า ตอนนี้คุณตากล้องก็บอกว่าลูกที่สี่แล้วนะครับผม ตอนนี้นะคะ ตากล้องก็ต้องเล็งไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีโอกาสสูงมาก เพราะว่าระยะได้แล้วก็เข้าเหมือนรอบที่สองของตากล้องนะคะผม และตอนนี้เราก็จะมาฟังบรรยายโดยเมนี่นะคะ รอบลูกสุดท้ายของคุณตากล้องนั่นเองครับผมไม่เข้าเลยครับแต่ระยะได้นะครับหนึ่งต่อห้าตอนนี้เดี๋ยวถึงรอบของเมนี่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ
พอแล้วหมดเวลาแล้วเหนื่อยแล้ว เร็ว ลูกที่หนึ่งปึ๊บไม่ได้ลูกที่สองเดินหน่อย ย่อตัวสอง ปึ๊บ เกือบได้ นะครับเดี๋ยวเจอกัน
แย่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 แพ้นะครับผม รอบนี้ค่ะเมนี่ก็จะมาบอกรายละเอียดในการ เล่น ชูตบาสหรือว่าบาสเกตบอลนั่นเองนะคะอย่างแรกมือที่สำคัญที่สุดในโลกเลยค่ะ เราไม่ใช้ปลายนิ้วนะคะแต่เราจะใช้อุ้งมือนะคะ เราจะใช้ด้านขวาในการประคองด้านล่างนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็มือด้านซ้ายก็มาจับตรงนี้นะคะ แล้วสองนะคะนั่นก็คือเข่าของเรานั่นเองนะคะเข่าเนี่ยเราก็ต้องยืนแบบนี้นะคะหรือว่าแบบไหนก็ได้แล้วแต่เท่าที่ถนัดนะคะ เราก็ต้องย่อแล้วเราก็ต้อง ปาสูงๆแล้วก็ต้องมีแรงให้มากๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ด้านนี้นะผม พอค่ะแบบนี้นะคะโอ้มือนะคะโมเมนต์ป้ายนิ้วมือตัวค่ะ หนึ่ง ไว้ได้เถอะจ้ะ ได้เลยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เมนี่และคุณตากล้องก็กลับขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าขึ้นมาอยู่ข้างบนห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้เมนี่และ คุณตากล้องก็ได้เอาของมาสักแปดชิ้นหรือว่าแปดชิ้นเก้าชิ้นนั่นเองนะคะ คือเมนี่จะให้วงล้อมาผ่านแอปนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแอป Spin the Wheel นะคะ และ ของที่เมนี่จะมาให้ทุกคนดู ชิ้นแรกนะคะนั่นก็คือสไปซ์สองกระป๋องนั่นเองนะคะอันนี้สำหรับใครชอบน้ำอัดลมก็ดีใจไปด้วยนะคะ อันนี้น่าจะโชคร้ายไปหน่อยนะคะมะนาวสดๆสองลูกนะคะไม่ต้องไปทำน้ำมะนาวค่ะบีบสดๆจากลูกเลยค่ะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งแบบแห้งกรอบนั่นเองค่ะคือแบบ <sighs> ซีดปากแน่นอนค่ะอันต่อมานะคะ ก็จะเป็นซีเรียล รสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะอย่างเราจะกินแบบหนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะแบบเบาๆเบาๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นนมสดซอไม่ใช่นมสดสินมกล่อง กินไปสองกล่องเต็มๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบราวนี่ ที่น่ารักและน่ากินมากๆนะคะคนหนึ่งชิ้นนั่นเอง และต่อมานะคะอันนี้น่าจะหนักหน่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินน้ำ น้ำหนึ่งถังนั่นเองนะคะ และรับรองไม่ต้องกินข้าวเย็นนะคะเพราะจุกน้ำไปเนาะ อันสุดท้ายค่ะนั่นก็คือเลนะคะแล้วช่วงนี้เขาก็กินเจกันใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเป็นเลรสเจ เป็นสูตรเจและเป็นรส มันฝรั่งแท้นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เมนี่ก็จะมา หมุนวงล้อแล้วค่ะมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ สามสองหนึ่งไปค่ะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เมเมนี่ได้นะคะมันก็คือสไปซ์สองกระป๋องนะคะและต่อมาไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะคะเราจะมีเวลาที่เป็น limit limit นะคะ แล้วเราก็มาที่อ่าโฆษณา ตอนนี้นะคะเราก็จะมา มาที่ choice ที่สองนะคะนั่นก็คือเวลาที่ต้องกินให้หมดเลยนะคะถ้าไม่หมดก็ถือว่า fail นั่นเองนะคะ เวลานะคะก็จะมีหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีสิบนาทีสามสิบวินาทีห้านาทีสองนาทีและเจ็ดนาทีนั่นเองนะคะ อันนี้เมนี่รู้สึกว่าชิลๆเลยค่ะแบบสไปซ์สองกระป๋องสามสิบวิกิน น่า น่าจะแค่หนึ่งกระป๋องเอง ขอให้ได้แบบเวลาดีๆหน่อยนะคะไม่งั้นแบบ my god แล้วเราจะมาเริ่ม หมุนวงล้อของเวลากันเลยนะคะสามสองหนึ่งเริ่มครับ อุ้ย ได้นะคะสองนาทีสามสิบวินาทีนั่นเองนะคะก็ถือว่าแบบ ได้เวลาที่ดีพอสมควรเลยนะคะตอนนี้เราจะให้คุณตากล้องเปิดนะเพราะไม่มีแรงเปิดนะคะทุกคน ต่อมาเราก็จะมาที่นาฬิกา ก็จะมาจับ สองเอ่อ สอง นาทีแล้วก็ สามสิบวินั่นเองนะคะ เราจะ เปิดมาพร้อมกินกันนะคะต้องกินให้เร็วที่สุดในโลกเลยนะ สามสองหนึ่งไป อ่าเย็น อ่าเย็นมาก อ่า ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวสองนาทีสิบวิค่ะ อ่ะอ่ะเย็นเย็นเย็น โอเค วันแรกหมดแล้วค่ะ เออ โอ้โห อันต่อมานะ กระป๋องที่สองโอ้ยตอนนี้เย็นฟันมากนะคะแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิแล้ว เริ่มค่ะเริ่มฟันแล้วค่ะเริ่มฟันแข็งแล้วค่ะ อ่ะ อุ้ย โอ้ เราหนักมาก อุ้ยเหลือสามสิบวิค่ะ เออยี่สิบวิ สิบวิสุดท้ายใกล้แล้วค่ะ โอ้โห เรอพร้อมเรอแบบ ซุปเปอร์เลอได้เลยค่ะ โชคดีที่แปรงฟันไม่ได้ไม่งั้นตายกันหมดห้องแน่เลยค่ะ ตอนนี้นะเมนี่ก็กินเหลือเวลาที่หกวินาทีนะคะโอ้เฉียดฉิวมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคลิปของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ออกกำลังกายที่ได้มาต้องแบบเผาผลาญไม่หมดเลยแน่นะคะยิ่งเพิ่มไขมันเข้าไป เพียบเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะจบคลิปกันเท่านี้นะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆและ คลิปใหม่ๆจากช่อง MeinieTV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมนี่ขอ ขอ ไปลาไปก่อนนะคะจะไปแปรงฟันใหม่นะคะบ๊ายบาย